อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหู ใครบางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไรจะบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าเชยหรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเชยๆหมดความหมาย คงไม่มีอะไรต้องบอก